ในมือกระตรองไง
อ๋อมีครับมีตัวครับ
โอ้ปลา
สวยครับ
สนามหลวง
มีตัวครับ
อะไร สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเซียนกายนะครับผม วันว่างครับผมพากันมาหว่านแหหาปลาไปย่างกินสักหน่อยครับผม ไปครับลุยครับลุย บอกเลย เออเซียนกาย
ยังรูดเหรอ
เดี๋ยวนี้ สราวเลย
หกน้ำ หกอักลุไป
วันนี้มาอยู่กันที่อ่างอำปึนนะครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยครับ เออสราวเลย มาดูแหแรกของเซียนกายนะครับผม
ตรกยองเลย
ตรอัดยังไง เออเฮ้ยสนอมสนอมใคร
บักนี่เตี้ยกว่าเยอะ
เออเออ
คือพกน้ำ โน่
นามันนุ งอปลาพัฒนาวะ
นี่มือเคาะนี่
เงียบกริบครับผม
คืออยู่คืออยู่ครับ คืออยู่ครับ
โอ้ได้อยู่ครับสองสามตัวครับผม ตั้งวงไทยเคยสนัย สูดเลย มาแต่งเจ๊มัน
ปัดใจม่วงมันว่าที่ฟ้าหรอก เหือด่าให้สวยที ตัวนี้เตรอยู่ นี่โตมันเลย
อืมเอาตัวมาตัว
ทอดมา
ทอดทึบละเฮ็ดนะเลย นี่กล้องกล้องไม่เคยตอนดอกแจงมั้ยไง เออเยอะจ้ะเออบุกตึง ว้าวได้เลย
โอ้ยสวยครับ ครับโอ้ครับ โอ้ครับ
นี่ครับผม
สวยอยู่ครับ แหที่สามครับ
ฟังกดจบ
ประมาณ
สลัมเตอร์
มันมุนมา
รักกัน
ลูกบ้านปีนี้
เฮ้ยรู้อะไรนะโอ้ยเนี่ย ใครกันคุยครั้งนี่ไม่บังกล้อง
ประมาณ ที่นะ
เสียนกายเขาอยากลองดูบ้างนะครับผม จากชอลอะไรวะ เมาได้อะไร เงียบกริบครับผม <laughs> ตระสเมาอย่างไง ตัวปลาคือในสนามวะ ในมือกระตรองไง
อ๋อมีครับมีตัวครับ
โอ้ปลา
สวยครับ
สนามวะ
มีตัวครับ
อะไรขนาดโซนวะ
โอ้ยตา
มีตัวครับมีตัว
สวยครับ
โอ้โห ฝั่งนู้นไม่ได้แล้วนะครับเมื่อกี้ได้นิดเดียว แต่ปรากฏมาตัวหนึ่งครับผม
ปรากฏสวยๆเลยครับ
สนามวะกันนี้ รับแรงไปเนี่ย
ไม่ภาษาเรื่องมองหักค้างๆนี่นะ
นี่ประดับสูตรเต้าเลยตรงนี้
นี่นะ ยังไปเดิมอ่ะมัน มาได้นะโอ้ยของ
โอ้ปรากฏครับผม
โอ้ยของก็เหมือนไม่ได้
เอ๊ะเมียนได้
ฝานี่ทุ่งดิจะของ
เดี๋ยวจำจำไกลตรง
จะจะกี่คนนี้ ไตรรอผมโกรเนี่ยกระโดดเลย
เนี่ย
วง
ก็บารึง
วงตัวตีนไม่โต
เออทางที่บองโอเบสไหม
โอ้ยเจ๋งของ
บองลุกดิ
ไตร เออม่วงเลยโจ๊กนะ ม่วงโจ๊ก
เจ้าโต๊ะสมัครบ้ากัน ไปได้ลิงก็ดิ อ๋อน่า
โจ๊กมา จำบันทึกคลิปร้อย
เรียกตรงไง
เนี่ย
เลี้ยงดีป่ะ แต่เงินเทียบหนังได้ป่ะ
เราสตูมาเลยนี่
นี่ ไกประมาณเลี้ยงดีปรากฏครับอีกตัวหนึ่ง
ปรากฏมาอีกแล้วครับ
เออเพราะมันกระตรงยังอ่ะอันนู้นเออแล้วเลี้ยงนี่
คือคือ ตัว
เออ รอรอเลยแม่
ปรากฏอีกแล้วครับ
ปรากฏอีกตัวหนึ่งครับผม โอ้โหตรงตรง กัดกินอะไรแล้ว
ยองยู
อยู่เด้ตรง จงบูตระมา เรียบแท่งได้ อ๋อน่า
เราให้แต่ยูจ้ะ
อับราฮัมยูเฮ้ยเยอะจึงไรนะบิ๊ก
เราแต่ชายยู
รองที่อะไร อะไร
กี่ตัวดิ
กี่ที่ไหนวะ สนใจอะไงมือตรง ตรงคลังยามันอยู่
ปัจโดดิ
ตรงคลังยามันเยอะกัน ว้าวอีกตัวนึงครับผม
โอ้โห มาแล้วครับตัวนี้ไซโบเลยครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ
ใส่สวยครับใส่สวย
ไม่ต้องไปตกปลาไม่ต้องไปตกให้เสียเวลาครับ
แต่เออสปอร์ตแต่อยากตรงจากตัวมันยินเนี่ย
ตัวนี้ครับ ลึงรอจริงครับ หนอมยาวใช่ไหม ตุ้งชู เปิดมาไก่สวาย ไปคิว
ไง สุพจน์กระตรงจะนับจ่ามัน ทมใหญ่ นี่ครับผมใส่สวยเลยนะครับผม
เหลืองเหลือง
เหลืองๆครับ
ป่านี่ดีเนาะ
เยี่ยตามเขา
เนี่ยมีดนี่
เอ
พอดีครับ รอลุ้นครับจะได้อีกตัวไหมครับ รอลุ้นรอลุ้น
นุ่มเมียนมาปลักตัวเพชร
แหละตัวก็ยังดีครับ ปรากฏ
แหละตัวล้านแหก็ล้านตัวครับผม
แต่ซอ
สองปีเลย ปีไป ร้อยตั้งร้อยได้กดกลองจ้ะ ตั้งอยู่เลย ดาวมา จบ จบกันแล้ว
อันนี้อันตราย
ตัวอันตรายจ้าลูกตี กล้อง ถ่ายเราะๆมาไปได้ บังแจกได้ก็ อยู่แค่ใดมุจับไว้ มาดูผลงานวันนี้นะครับผม โอ้โห <laughs> ตอนแรกก็กะว่าจะกลับบ้านแล้วครับ ไปล้างแหฝั่งนู้นครับ เจอปลากดมา สามสี่ ตัวครับผม ใสสวยเลยนะครับ เนี่ยตัวสุดท้ายครับอย่างใหญ่เลยครับ ถือว่าพอได้ครับผมวันนี้ มากับเซียนกายสองคนครับ ไม่มีอะไรทำเลยแวะมาหาหวานแหเล่นๆดูครับเผื่อจะได้ โอ้โหดูบรรยากาศครับ เตรียมจะมาอีกแล้วครับฝน นี่ครับผมบรรยากาศรอบๆอ่างปืนครับผม แต่หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ